สวัสดียินดีต้อนรับคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ค่ายเกม PGSLOT นะคะ จะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้เลยค่ะ กดไปเลยค่ะเกมนี้นะคะ Lucky Neko นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแตกดีไหมนะ นี่เข้าหน้าเกมมาแล้วนะคะ เรามี 142 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกเป็ดขั้นต่ำมาที่ตาละ 4 บาทนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปั่นกันนานๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เบ็ด 4 บาทเราจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ลุ้น scatter จะเข้าไหม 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 scatter เข้าแล้วค่ะ 10 รอบหมุนฟรีนะคะ เรียกว่าได้กำไรมาฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ เราไม่ได้เสียเงินซื้อนะ เราได้มาฟรี เพราะฉะนั้นได้กี่บาทก็คือกำไรนะคะ ตัวคูณก็คือมาเรื่อยๆเลยนะ จนมาถึงคูณ 10 แล้ว แต่ยังไม่มีตัวไหนแตกเลยนะคะ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ เฮ้ยแตกแบบรัวๆเลยอ่ะเฮ้ย แตกรัวๆเลย big win มาแล้วค่ะ จะ big win กี่บาท 140 แล้ว 150 แล้ว 100 เท่าไหร่ 70 ไปแล้วนะคะ จะไปถึง 200 หรือเปล่า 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 200 ไปแล้วนะคะ 268 นะ โอ้โห ได้ super mega win ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหมุนต่อนะจ๊ะ ตอนนี้คูณ 12 แล้วค่ะ รวดเร็วมาก ตอนที่ได้ free spin แรกๆ เหมือนมันไม่แตกนะ 5 ตาแรกที่หมุนก็คือไม่ได้สักกระบาทเลยนะ อันนี้คือมาได้ 5 ตาหลังแบบติดๆรัวๆเลยนะคะ โอ้ย คูณ 16 แล้วทุกคน รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ จะ big win ไปเท่าไหร่ จะ big win โอ้ย 300 ค่ะ 334 บาทได้ super mega win อีกแล้วนะคะ บอกเลยเกมเนี่ยแค่เข้า free spin อะแค่ได้ free spin ก็คุ้มแล้ว 10 รอบหมุนฟรีคุ้มมากนะคะ แตกรัวๆเลยจ้า ห้ามไม่อยู่ฉุดไม่อยู่แล้ว mega win มาอีก 172 บาทค่ะ ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่832 บาท โอ้โห 10 รอบได้ 800 คุ้มมากๆเลยนะคะ กับ Lucky Neko นะคะ ตอนแรกเรามี 100 ตอนนี้ 900 แล้วนะคะ กำไรเยอะมากเนาะ ใครอยากเล่นก็ไปตามกันได้ Lucky Neko PG Slot นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ